เอาละฮะและอีกหนึ่งเรื่องที่ผมโคตรช็อกเลยก็คือ Short ของทาง DOM Studio เนี่ยแหละครับ ที่ล่าสุดตัวของทาง DOM Studio ได้ทำการผสมผสาน แจมเข้ากับ Murder Drone แบบงงๆ ตอนนั้นทาง DOM Studio ได้ให้สัมภาษณ์ว่าจะไม่ทำกับ Murder Drone เพราะอยากโฟกัสกับงานของตัวเอง แต่อยู่ดีๆ ทาง DOM Studio ก็ได้เซอร์ไพรส์ที่ทำร่วมกับ Murder Drone เฉยเลยฮะ อะไรกันครับเนี่ย แต่นอกจากที่จะมี Murder Drone แล้ว ทาง DOM Studio ยังทำ Short อีกอันหนึ่งขึ้นมาก็คือนาและไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมขอพูดถึงอีก Short หนึ่งที่ผมชอบมากๆของคุณ Virlance อย่าง The Skibidi Creator Uno Tournament Blooper หรือก็คือที่เอาคุณบูมมาเล่น Uno นั่นเอง แล้วก็จะมีคลิปของคุณ Virlance อีกคลิปครับคำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ DOM Studio และคุณ Virlance เปิดฉากมากับคลิปนาอาโดยเปิดฉากมาตัวของ Sinister Cock Titan จะพูดกับ Future Large Clockman ครับว่า I'm your father หรือก็คือข้าคือพ่อของเจ้า โดยที่บทพูดนี้จะมาจากเรื่อง Star Wars นั่นเองฮะ เอาจริงๆผมก็สงสัยนะว่าเด็กๆรุ่นนี้ที่ดูคลิปผมจะรู้จักบทพูดนี้ไหมนะครับ เพราะมันเป็นบทพูดในตำนานมากๆ เมื่อ 10 ปีก่อนเลย แต่ตอนนี้คือผมไม่รู้ว่าบทนี้ ถ้าพูดให้เด็กๆรุ่นนี้ฟัง จะ get มุกกันไหม ตัวของ Future Large Clockman ก็จะพูดว่าเนอะอย่างปั่นและกวนจัดฮะ คือคำว่านาอาถ้าแปลในภาษาไทยมันจะอารมณ์ประมาณว่า ไม่อะคือผมต้องขอบอกก่อนว่ามีมนี้ มันเป็นมีมที่เกิดใน TikTok ที่มีคนเอามาตัดต่อแบบนี้ครับ
I am your father. Nuh-uh.
คราวนี้ตัวของ Sinister Cock Titan ก็จะหงุดหงิดจัดเลยฮะ เพราะโดนกวนสุดๆ ก็เลยพูดว่า The F you mean นาอาคือพี่แกหยาบจัดอะนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นมีมจาก TikTok นั่นแหละฮะ ก็คือจะแปลทำนองว่า แกหมายความว่าอะไรวะนาอาคราวนี้ตัวของ Future Large Clockman ก็จะไม่อะมันก็เลยยิ่งทำให้ตัวของ Sinister Cock Titan หงุดหงิดยิ่งกว่าเดิม และได้พูดว่านาอา am your father นาอาอะไรกันครับเนี่ย แต่พี่ Future Large Clockman ก็ยังกวนไม่สุดฮะ ไม่อะคราวนี้ตัวของ Sinister Cock Titan ก็หงุดหงิดขั้นสุด จนพูดไม่รู้เรื่องเลยฮะ ซึ่งถ้าเรียงจากเนื้อเรื่องจริง ๆ แล้ว ตัวของ Future Large Clockman เองก็เป็นลูกของ Sinister Cock Titan จริง ๆ นั่นแหละครับ แต่แค่ตัวของ Future Large Clockman ไม่อยากยอมรับครับ มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้แทนเฉย อย่างฮาถัดมาจะเป็นตัวของ DOM Studio ที่ได้ไปจอยกับ Murder Drone ครับ ทั้งๆที่ตัวเองบอกว่าจะไม่ไปทำแท้ๆ ซึ่งผมต้องขอบอกเลยครับว่าทาง DOM Studio ได้ทำ Murder Drone ออกมาได้ดีมากๆ เรียกได้ว่าทำภาพออกมาได้มีเสน่ห์แบบ Murder Drone จริงๆ โดยมันจะเป็นฉากที่ตัวของเอ็นกำลังจะโดนซินแหวกตัวอยู่นั่นเองฮะ จากตอนที่ 8 หรือจุดจบที่แท้จริง ในช่วง 9 นาทีนั่นเอง โดยที่ซินก็จะพูดว่า โอเค เธอก่อนเจ้าตูบแสนรู้ ขอเข้าหน่อย ขอเข้าหน่อย โดยที่เอ็นกำลังจะโดนกระชากหัวหลุด แต่ในฉากนี้อยู่ดีๆเอ็นก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ก็เลยหันไป ก่อนที่ซินจะเลิกจ้วงเอ็นซะอย่างนั้น แล้วก็ได้มองไปที่หลุมอะไรสักอย่างเหมือนกัน ซึ่งมันก็เป็นหลุมดำที่ตัวของ Sinister Cock Titan ปรากฏตัวโผล่มานั่นเองครับ คราวนี้ Sinister Cock Titan ก็จะมองไปที่ซินกับเอ็นครับ แต่ที่น่ารักเลยก็คือซินทำตาแป๋วกับพริบตาปิบๆเลยฮะ แถมมี sound effect ด้วยนะโคตรฮา โดยที่ Sinister Cock Titan ก็จะพูดจาด้วยเสียงน่ารักว่า บางทีข้าไม่ควรมาที่นี่ขออภัย เอาอะไรกันครับเนี่ย ก่อนที่ข้างหลังจะมีฟิวเจอร์รักคอกแมนมาบอกว่า เฮ้อเกือบไปแล้วไหมล่ะ ซินก็จะหันไปมองด้วยความงงคูณ 2 แต่นี่ถือว่าเป็นการ collab ที่เป็นการโชว์ศักยภาพของทีม DOM Studio เหมือนกันนะครับว่า เขาสามารถทำแอนิเมชันออกมาได้สวยมากจริงๆ โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับกับของ DOM Studio เรามาแวบไปของคุณ Virlance อันนึงที่ผมชอบมากๆก็คือ Skibidi Toilet Uno Contest นั่นเองฮะ เป็นคลิปหนึ่งที่ผมชอบมาก โดยมาถึงเราจะได้เจอเจ๊แฟนทอมก่อนที่เราจะได้เห็นคุณสไปดารันที่มาพร้อมกับเสียง Discord ซึ่งคุณสไปดารันก็ขำใหญ่เลยฮะ แล้วก็พูดว่า ฮ่าฮ่ามันช่างขำอะไรขนาดนี้ และคือคุณสไปดารันก็คอมเมนต์แซวด้วยนะ แน่นอนสิว่ามันต้องเป็นเสียง Discord ตัวของกล้อง Point of View Camera Man ก็จะ pan มาหาตัวของคุณ Virlance ที่ภายในมือไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ซึ่งคุณ Virlance ก็จะหันกลับไปแล้วพร้อมกับพูดว่า นี่มันตลกจริง ๆ เลย เฮ้ยดอม นายช่วยทำไอ้นั่นให้หน่อยได้ไหมอ่ะ ไอ้ที่นายย้อนเวลาน่ะ พวกเราจะได้เริ่มกันใหม่อีกครั้ง คราวนี้กล้องก็จะ pan มาหาคุณ DOM Studio ครับ แล้วเขาก็ได้พูดว่า โอ้นั่นมันฉลาดสุดๆไปเลย ถ้าฉันทำได้อะนะ หมายความว่าไงอ่ะ นี่ตูดูเหมือนนาฬิกาหรือไงเล่า คือพี่แกกำลังจะสื่อว่า พี่แกไม่ใช่เผ่าคล็อกแมนว่างั้นเถอะยังฮา แต่แล้วกล้องก็จะหันไปหาคุณแม็กซิดีที่ไม่พูดจาอะไร แต่เหมือนกำลังใช้สมองคิดอย่างแรงฮะ จะมีออร่าเต็มตัวเลย แถมยังใช้พลังจิตให้ไพ่ลอยได้อีก แถมคุณแม็กซิดีก็มาเม้นด้วยนะว่า คลิปนี้โคตรเจ๋งเลยที่ได้ดู แล้วกล้องก็จะ pan มาหาคุณมอนสเตอร์อัพที่ถือไพ่อยู่ฮะ ก่อนที่คุณมอนสเตอร์อัพจะพูดว่า skibidi อารมณ์จะพูดว่าไพ่เองไม่ดีละสิ อะไรงี้แน่เลยฮะ คราวนี้กล้องก็จะ pan ไปหาคุณโนสกิลครัชต่อ ซึ่งคุณโนสกิลครัชก็จะทำหน้าตึงเครียด ไปที่คุณบูมฮะ คุณบูมก็ตึงเครียดจัด ก่อนที่คุณโนสกิลครัชก็จะบอกว่านี่มันนานกว่าหนึ่งตอนของฉันอีกนะ เอาแซวตัวเองเฉย คราวนี้คุณบูมก็จะเอาไพ่บวก4แปะลงมาฮะ ทุกคนก็ถึงกับช็อกสิครับ ก่อนที่จะแปะมาอีกใบ แล้วคุณบูมก็พูดว่าเลียไข่ตูซะ เฮ้ย คุณบูมแกนิสัยงี้จริงๆนะ คราวนี้คุณบูมก็จะว้าไปหา cameraman ก่อนที่จะพูดว่า ฉันจำไม่ได้เลยนะว่า เคยปล่อยให้ cameraman ตัวนี้มาถ่ายทำน่ะ อิฟอาย ขอบอกเลยว่า RIP cameraman ล่วงหน้าเลยครับ แล้วคือคุณบูมมาเม้นเป็นหัวกะโหลกด้วยนะ แล้วผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่า เสียงแต่ละคนที่ทุกคนได้ยิน เป็นเสียงจริงๆของเจ้าตัวจริงๆนะครับ อย่างเสียงของคุณบูมก็จะเป็นเอกลักษณ์แบบคุณบูมมากๆครับ ถัดมาจะเป็นคลิปที่มีชื่อว่า Battle Armor Titan Speakerman vs G Toilet ครับ โดยที่ผมขอบอกเลยว่าพี่แดงของเราโคตรเบียว KJ เปิดฉากมาตัวของพี่แดงก็จะถีบหัวลุง G-Man ก็จะหยิบ jetpack ออกมา แล้วก็บินทะยานขึ้นฟ้าครับพอลุง G-Man ลุกขึ้นมา เสียงเพลงอนิเมะก็ดังขึ้น พร้อมกับพี่แดงที่โยน jetpack ออกไป และทำท่าเบียว KJ ก็คือ Stoic Bomb ท่าที่ 20 นั่นเอง และพอมันลงมาเท่านั้นแหละ ก็มีการ slow motion ด้วย อย่างเท่ ก่อนที่จะตูม และพี่แดงของเราก็มีการมาปัดชุดเกราะด้วยนะ อารมณ์แบบเรื่องนี้แค่สิวๆอะครับพี่น้อง แต่คือที่ฮากว่าก็คือลุงจีแมนดันไม่ตุย แต่คือบาดเจ็บจนหน้าฉีกเลยฮะ แถมโกรธแค้นกว่าเดิมอีก คราวนี้ลุงจีแมนก็คือจัดหนักจัดเต็มใส่พี่แดงซะงั้น ก่อนที่พี่แดงของผมยังเบียวเคเจก็เลยสวนกลับไปด้วยท่าโจมตีของเคเจต่อ แต่ลุงจีแมนเอาโล่มากันไว้ได้ ก่อนที่จะยิงเลเซอร์สวนพี่แดงครับ เดี๋ยวนะ อันนี้มันคลิป teaser ตอนที่ 107 part 3เฉยๆนี่หว่า ผมเคยทำไปแล้วนี่ เอ๊ะ เอาแล้วเดี๋ยวอีกสักพัก พี่แดงจะโดนลุงจีแมนตอก นั่นไงจริงด้วย เอาสรุปจบคลิปครับ ผมเคยทำไปแล้วขออภัยเพื่อนๆด้วยฮะ ที่เสียเวลา อะไรกันครับเนี่ย คือจำได้ว่าเคยทำตอนเห็นพี่แดงโดนตอกเนี่ยแหละ ไอ้บ้าเอ้ย โอเคครับ ก็หมดไปแล้วนะครับ กับการรวมเบื้องหลังฮาๆที่ตอนแรกคุณดอม บอกว่าจะไม่ทำแล้วแต่สุดท้ายก็ทำอยู่ดีอะนะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ดู ผมแปะลิงก์คลิปไว้ให้แล้วนะครับ ถ้าจะดูของคุณดอมก็กดทางด้านซ้ายได้เลย ส่วนของคุณ Virlance ก็กดทางด้านขวาได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ